ตำรวจระดับใหญ่นะครับเป็นถึงผบตรนะครับมันก็อยู่ใต้กฎหมายเดียวกันนะครับประชาชนเนี่ยถ้าเกิดว่าไปใช้บัญชีม้านะครับแล้วเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเนี่ยทุกคนถูกดำเนินคดีหมดครับแล้วผบตรมีสิทธิพิเศษอะไรมากกว่าเราหรือเปล่านะครับถึงไม่ไม่ดำเนินคดีเขานะครับ
ในในเมื่อทางนายกรัฐมนตรีไม่สนใจมีความเป็นไปได้ไหมครับที่อาจจะไปร้องที่สำนักนายกเลยเพื่อให้ให้ทางรัฐบาลหรือนายกได้ทราบหรือได้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
ถ้าเกิดเขาไม่สนใจครับเขาเจอเจอซองเอกสารผมไปเขาก็เขาก็วางไว้อย่างนั้นนะครับไม่มีการตรวจสอบไม่มีการตั้งคณะกรรมการอะไรไปนะครับไปมันก็เสียเวลาเปล่านะครับนอกจากว่า นายกจะเริ่มเห็นแล้วแหละอ๋อเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะมันเกี่ยวเรื่องของการทุจริตนะมันเรื่องของการเรื่องของส่วยนะครับ หลังจากที่ผมโพสต์ไปเนี่ยเป็นยังไงครับเจ้าที่ตำรวจตามจับกันหน้าดูเลยจับต่างด้าวมั่งอะไรบ้างนะครับถึงเริ่มทำงานกันแล้วนะแล้วตอนนี้นะครับคนเก็บส่วยผมบอกเลยนะครับกังวลแล้วแหละว่าคนที่จ่ายเงินให้เนี่ยจะมีการ ถ่ายคลิปไว้เอามาส่งทนายตั้มหรือเปล่านะครับมีคนแจ้งมาหลายคนแล้วครับนะก็ดีครับอย่างเงี้ยสื่อตื่นตัวกันนะครับประชาชนความเดือดร้อนก็จะได้น้อยลงนะครับเพราะว่าอยากจะเก็บส่วยกันเยอะๆตอนนี้ก็เริ่มไม่กล้ากันแล้วนะครับแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้นานแค่ไหนเพราะว่าข่าวเนี่ยมันมีแค่ครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็หายไปมันก็มีข่าวอื่นมานอกจากว่าคนที่มีอำนาจนะครับจะมีการทำอะไรบางอย่างนะครับเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงนะครับ
เรายังมีคลิปเสียงเรียกส่วยในล็อตต่อๆไปอีกไหมครับ
ไม่มีเพิ่มครับแต่ว่าอาจจะมีคนส่งมาให้เพิ่มนะครับ
ทนายตั้มครับ มันหลายคนมันจะมองว่าบังเอิญไปไหมเพราะว่าวันนี้มาแจ้งความในตรงกับวันที่ทนายของบิ๊กโจ๊กเองก็มาเอาเรื่องเกี่ยวกับตำรวจสนเขาใหญ่
คือผมส่งหมายไปก่อนแล้วสองวันนะครับแล้วก็ผมเพิ่งจะเห็นหมายของทางทนายบิ๊กโจ๊กเนี่ย เมื่อวานนี้เองนะครับผมผมแจ้งไปก่อนแล้วนะครับ
ในในฐานะทางในในฐานะของนักกฎหมายนะครับมองยังไงครับในที่ทางทีมของทนายของทางรองผบตรออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องของความไม่ไม่ไม่เป็นธรรมใน
ครับ ขอโทษจ้ะเออไม่ต้องไม่ต้อง ครับสักครู่นะครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนติดสอบปากคำอยู่ข้างบน รับเรื่องก่อนแล้วกัน
ได้ครับก็เดี๋ยวรับเรื่องลงบันทึกประจำวันก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาให้การภายหลัง
ครับ
นะครับเดี๋ยวทำคำให้การเลย
มีลงข้อความจะลงเลยใช่ไหมเป็นหลักฐานหรือเป็นเป็นคดีไว้ก่อน
เป็นคดีเลยครับ
เป็นคดีเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องรบกวนนะพอดีผมไม่ได้เซ็นเซอร์มานะครับรบกวนอย่าถ่ายเอกสารนะครับ เดี๋ยวแจ้งความดำเนินคดี พลเอกต่อศักดิ์นะครับแล้วก็
ครับ
ภรรยาชื่อนี้นะครับ นะครับแล้วก็ บัญชีไม้สองบัญชีคชาชาญกับณัฐพงศ์
ทราบครับ
ในเรื่องในข้อหาฟอกเงินนะครับร่วมกันฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงิน
เดี๋ยวขอพื้นที่ให้ทนายเจ้า
ครับ
อะไรอ่ะ
ขอพื้นที่หน่อยนะครับ
นะครับแล้วก็ณัฐพงศ์ แล้วก็คชาชาญ
เดี๋ยว เอ่อแล้วก็ขออนุญาตเขียน
ตามวันเวลานั้นนะครับจำนวนสองครั้งเข้าวัดนครอินทร์
เอาเลยครับ
เอางี้แล้วกันครับ เริ่มต้นจากอย่างนี้เริ่มต้นว่า นาง พิมวิไลเนี่ยนะเป็นบุคคลที่ถูกดำเนินคดีในเว็บ บี เอ็น เค Master นะครับแล้วก็ได้มีการจ่าย ส่วยนะครับ ให้กับ บัญชีคชาชาญกับณัฐพงศ์นะครับปรากฏว่าผบตรเนี่ยมีอำนาจสั่งจ่ายนะครับควบคุมได้มีการบอกให้โอนเงินเนี่ยไปทำบุญที่วัด นครอินทร์จำนวนสองครั้ง หนึ่งครั้งครั้งแรกหนึ่งแสนครั้งที่สองเจ็ดแสนนะครับแล้วก็ได้มีการโอนเงินให้กับภรรยาของตนเองเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ปีสองห้าหกสองนะครับจนปีเอ่อหกหกนะครับ ตามรายละเอียดที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้การอีกทีในภายหลัง ก็จึงเห็นว่าเนี่ยเรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องของการร่วมกันฟอกเงินเพื่อปกปิดที่มาของเงินนะครับ
ไอ้ไอ้ที่เกี่ยวกับ บี เอ็น เค นี่คนไหนครับ
พิมพ์วิไลครับ ได้นะครับเพราะว่ามีข้อมูลแล้วจะได้ต้องขอใหม่
เอ่อจะให้รวมกับคดีเดิมของที่ที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
ได้ครับ
นครอินทร์จำนวนสองครั้ง ซึ่งบุคคลที่โอนเนี่ยก็คือ คทาชาญและณัฐพงศ์
คนละครั้ง
อันนี้ให้เซ็นไปดีไหมครับหรือเดี๋ยวนี้เก็บ
เซ็นทุกแผ่นเซ็นทุกแผ่นเดี๋ยวจะผมมาให้อีกทีหนึ่ง
อ่ะเรียกสื่อมวลชนเป็นสักขีพยานด้วยเดี๋ยวจะเซ็นแจ้งความจริงแล้วนะ
อย่าซูมนะอย่าซูม
จะเข้าไปทำไมเล่า
อย่าซูมนะพี่ร้อยเวรเขามอง
ทำกล้องเลยเลย
ตอนนายตั้มเซ็นอย่างเดียวพอ อันนี้เขาเรียกว่าเซ็นคำให้การ เบื้องต้น ขออนุญาตพี่ซูมเอกสาร
ต้องต้องมาอีก
เดี๋ยวเขาฟ้องผมไว้ที่อาญากรุงเทพใต้เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปเลย
ฮะ ไปฟ้อง
ก็ที่ฟ้องไว้ไงครับแล้วถอนออกอ่ะจะไปดูว่าคำฟ้องเป็นยังไงบ้างมีอะไรที่เป็นเท็จหรือเปล่า
อ๋อ
จะไปขอคัด
พี่พี่วันที่สามนี่ยังยืนยันแล้วไปเหมือนเดิมนะอ่ะพบพบทางฝ่ายค้านนะฮะ
ถ้าเขาไม่เลื่อนนะตัวพี่ยังไม่ได้เลื่อนอ่ะพี่ไม่ได้ติดธุระอะไรดูแล้วได้แต่ว่าไอ้คราวเนี้ยที่วันนี้ที่เขาเลื่อนเนี่ยเพราะว่าเขาติดงานเกี่ยวข้างบนในวังนะครับ
อ่า อืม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 
โอเคนะครับ จะรวมในคดีเก่าไหมซึ่งผมเห็นว่าถ้าเกิดรวมในคดีเก่าเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าเขาได้มีการทำเส้นเงินไปแล้วแล้วก็รู้ว่าพิมพ์วิไลเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันนะครับจะได้ไม่ต้องไปสืบกันใหม่ว่า โดนจับเอ่อไอ้ บี เอ็น เค Master มานะครับแล้วเกี่ยวข้องกับพิมพ์วิไลอะไรยังไงโอนอะไรยังไงมันมีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทำต่อไปได้เลยอีกเส้นเส้นเงินผบตรนะครับ
ก็เป็นคดีคดีที่ในส่วนของบิ๊กโจ๊กก็โดนด้วยใช่ไหมคะเส้นเส้นเงินเดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าสรุปวันนี้แจ้งข้อหาอะไรครับทนายตั้มสรุป
เอ่อฟอกเงินนะครับร่วมกันฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงินนะครับแจ้งความเรียบร้อยนะครับ
แล้วที่ให้ความร่วมมือดีไหมครับ
ก็คือไม่มีการเจรจาหรือมาไกล่เกลี่ยหรือสู้เอียอะไรกันแน่นอนเพราะว่าการแจ้งความเนี่ยมันถอนออกไม่ได้นะครับนะฉะนั้นไม่ต้องมากลัวว่าผมมาขู่มาขู่เพื่อจะมาต่อรองอะไรไม่มีครับ บอกว่าจะเปิดชื่อก็เปิดชื่อจริงนะครับบอกว่าจะมาแจ้งความก็มาแจ้งความจริงนะครับไม่เคยหลอกนะครับแล้วก็ไม่เคยเอาอะไรไปต่อรองทั้งนั้นนะครับว่านี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของประเทศชาติเราเอามาเล่นสนุกไม่ได้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ไม่ว่าคดีจะไปที่ไหนก็ไม่เกี่ยงใช่ไหมฮะ
ก่อนตอนแรกเนี่ยผมอยากจะให้ทางพนักงานสอบสวนที่เนี่ยทำก่อนนะครับเพื่อที่จะได้มีการตรวจสอบเส้นเงินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดพนักงานสอบสวนทำเสร็จผมอาจจะมีการมาแจ้งเพิ่มนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคดีเนี่ยมันเกี่ยวกับเจ้าพนักงานนะครับเป็นเจ้าพนักงานที่มีการเรียกรับเงินนะครับฉะนั้นเนี่ยการเรียกรับเงินเป็นรายเดือนรายเดือนแบบนี้นะครับมันต้องเข้ามวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เก้า หนึ่งห้าเจ็ดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าว่าผมแจ้งวันนี้เดี๋ยวสำนวนไปเลยนะครับก็เดี๋ยวขอให้เขาสืบหาเส้นทางการเงินเหมือนกับที่ทางบกปปปทำอยู่นะครับ มีขั้นมีตอนนะครับไม่ใช่ว่าจะทำอะไรบุ่มบามได้นะครับทำกับคนมีอำนาจนะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ต้องเอ่อรู้ว่าเดี๋ยวเขาจะมีทางแก้อะไรยังไงนะครับฉะนั้นเราต้องทำให้มันรอบคอบที่สุดนะครับ โอเคนะครับพี่พี่นักข่าวครับ